วัดใหญ่ในตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะให้ทุกคนมาตามรอยตนบุญแห่งล้านนาครูบาศรีวิชัย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Don Explorer ในช่วงไหว้พระ หกสิบหก วัดวิถีล้านนาไทย เรามาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราอยู่ใกล้ๆกับถนนไนท์บาซ่าเชียงใหม่เลย ตรงหัวมุมของโรงแรมดวงตะวันนะครับผม ที่นี่ก็คือวัดศรีดอนชัยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่เลยที่อยู่นอกเขตของเมืองเก่านะครับผม วัดนี้เคยเป็นวัดร้างชื่อวัดป่ากล้วยนะครับ แล้วก็มีการบูรณะขึ้นมากลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียง แล้วเจ้าอาวาสท่านนี้นะครับ ก็ได้ไปเป็นเจ้าอาวาสต่อที่วัดพระสิงห์ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะต้องตามมาวัดนี้ก็คือมาตามหาภาพแรกของครูบาศรีวิชัยนะครับ ที่ท่านต้องอธิกรณ์แล้วก็ต้องมาอยู่ที่นี่ สาม เดือนนะครับ แล้วเขาปั้นรูปปั้นพร้อมกับมีภาพโบราณของท่านนะครับ ตั้งอยู่ณจุดเดิมเลย เดี๋ยวเราไปตามหาแล้วก็สักการะกันเถอะครับ ครับ ที่นี่ก็คือจุดที่ครูบาศรีวิชัยนะครับ เมื่อท่านต้องอธิกรณ์นะครับ ท่านมาอยู่ที่นี่ สาม เดือนนะครับ แล้วก็มีการรูปถ่ายของท่านก็คือเป็นรูปที่รูปแรกที่ท่านได้ถ่ายนะครับ แล้วก็นั่งอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็คือมีหลวงอนุสารสุนทรนะครับผมก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับกาดหลวงอะครับผม ท่านเลื่อมใสในครูบาก็เลยมาปรับปรุงศาลานี้ แล้วก็ที่นี่ตอนนี้ก็มีรูปปั้นครูบาในอริยาบถเดียวกับตอนที่ท่านต้องอธิกรณ์อยู่ด้านหลังด้วย โอ้ยประทับใจจริงๆ ครับผมประทับใจมากนะครับกับวัดศรีดอนชัยนะครับ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านกรุณาในการที่จะเปิดศาลาครูบาให้กับเราด้วยนะครับผมพอเข้าไปข้างในได้เห็นรูปปั้นครูบาแล้วก็รูปแรกที่ครูบาถ่ายนะครับ บอกได้ว่า ประทับใจสุดๆกับการทำเทปนี้จริงๆนะครับ แล้วข้างในเนี่ยยังมีรอยเท้าของครูบาอีกท่านด้วยนะครับผมภายในวัดนะครับประกอบไปด้วยวิหารและก็อุโบสถนะครับ ซึ่งภายในอุโบสถเนี่ยจะมีพระเก่าค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวเขตพัทธสีมานะครับ จะมีเป็นก้อนหินนะครับ บอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆ ถ้าใครมีโอกาสก็มาที่นี่นะครับ มาเชียงใหม่ใกล้ๆกับตลาดไนท์บาซ่า แวะเข้ามาได้เลยวัดศรีดอนชัย สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ไหว้พระ หกสิบหก วัดวิถีล้านนาไทย เพื่อนๆอยากให้ผมไปไหว้พระที่วัดไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วผมจะตามไป Don Explorer สวัสดีครับ